อย่างตัวข้าพเจ้า ข้าพเจ้านึกชาติได้นะ ข้าพเจ้าเป็นลืมแต่ก่อนสร้างบารมี กับพระกับ โยมมนุษย์ทั้งหลายเปลี่ยนชาติก็มายังบุญ นั่นแหละอวดอ้างเขาได้ ถ้าบวชเป็นนัดตนเป็นนัดเป็นพระ เมื่อเป็นพระเราทำคุณงามความดีมาลดละเอาทั้งนั้นบุญ เพราะกลัว ไม่อยากไปนรกไม่อยากไปอบายอีก มันยากลำบากโชคลาภดีแล้วเปลี่ยนมามนุษย์ นั่นแหละ นานเท่าไรโอ้100 กว่าปี มาเป็นมนุษย์ได้บวชสร้างคุณงามความดี ได้บิณฑบาตบังสุกุลได้มามิตรทานทั้งนั้น ทานพระสงฆ์องค์เจ้าทานเราภิกษุสามเณรภิกษุณีสามเณรี อุบาสกภิกาให้ทั้งนั้นไม่เอาไว้ นั่นแหละเห็นว่าการบำเพ็ญบุญดีเลิศประเสริฐแท้ว่าเปลี่ยนชาติภพมนุษย์ได้ จนสิ้นลม100 กว่าปีสักร้อยเท่าไรไม่ทราบเขาพูดว่าฟังตอนนั้น นั่นแหละ อย่างนั้นเพียงว่าขึ้นไปสู่ร่างเก่าได้อยู่แต่มาไกลแล้วแสนไกลนะ เดินไม่ทันเขาจะเผาฝังหมดเรื่อง เอาวิ่งเพียงว่าวิ่ง มีแต่ดวงใจนะไม่นักเหนื่อยหิวโหยร้อนอะไร คล้ายกับว่านุ่น เบานะนุ่นตอนลมหลักเปลวไปอย่างนั้น ข้ามทุ่งข้ามดงเขาลำนองป่าไปมาแล้ว เพียงว่าแล้วแล้วแล้ว มันจะหมดเวลาก่อน แล้วเขาจะเผาก่อนเร็วเร็วเร่งอย่างไรนะ เร็วเร็วนะ มาถึงวัดโอ้โยมเขางานศพแล้ว เราจะเผาฝังเขาว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวก่อนทารอท่าจันก่อนจะเลี้ยงรับท่านมานุ่นเขามากับท่าน ท่านทำอะไรก็ทำตามท่านนั่นแหละ ไปถึงแล้วเพื่อนบอกเอาตั้งใจดีนะตั้งสติให้ดีเพื่อนบอกว่าไปนั่งใกล้ชิดกับร่าง นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ช่วย บุญกรรมเก่าและใหม่ช่วย คุณบิดามารดาอุปัชฌาย์อาจารย์ช่วย ให้ช่วยเข้าสู่ร่างได้ตั้งใจดีเพียรบอกปั๊บไปนั่งใกล้นึกจบปั๊บเข้าปั๊บเลยละปั๊บ เข้าสู่ร่าง เข้าสู่ร่างเลยปั๊บไปนั่งสบาย หันหน้ามาดูเพี้ยนหาย เพี้ยนไปไหนกันเนาะ เพี้ยนได้แก่บุญนะ นั่นแหละบุญนี้เพศเป็นได้ทุกอย่างไม่ปละทิ้ง ไม่ปละทิ้งแนะนำคำสอนทุกการสมัย กลับกลายมาเป็นเตโชไฟธาตุเผากายอบอุ่นเผาเลือดลมเส้นเลือดเส้นลมข้นแข็งกระจายทั่วกาย มึนซาทั่วกายจ้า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 นะ โอ้ เลือดลมมันกระจายเพราะไฟธาตุเผาบุญนั่นแหละ ทั่วหมดเต็มบุญตึก พอดีนะ แจ้งวันใหม่นกแซวมันร้องแจ้งแล้วแจ้งแล้วแจ้งแล้วนกแซวแล้วนกแซวที่หอนใจนะ แต่มาออกความว่าลุกเถินไม่ว่าว่าแจ้งแล้วแจ้งแล้ว นกแซวตัวนี้ ทางคนไปไล่ไปนาไปงอยคอนแม่ฟ้าพ่อลุงไปไล่ไปนาได้บอกเสียสุกบอกแต่งสุกเอามาตอนในเด้อหัวแรง <laughs> ว่างนี่นะนกแซวตัวนี้พูดเป็น นั่นแหละ แจ้งเป็นวันใหม่แล้วก็กระลุกกระดิกดูโอ้เราเนี่ยตายแต่เช้าวานนี้วันหนึ่งคืนหนึ่งคืนมาได้เนาะ จะคืนมาได้ของบุญเก่าและใหม่ช่วยรักษาไม่เปลี่ยนเน่าร่างกายเนี่ยเหมือนเกลือเอียบเนื้อ นั่นแหละ นอกจากนั้นไม่มีที่ออกจากร่างแล้วไม่มีดอกเข้าของเงินทองประทิ้งหมดไม่มีอะไรมีแต่บุญเก่าและบุญใหม่เป็นเสียผ้าปกปิดร่างกายสวยงาม นั่นแหละหมดเท่านั้นพูดกับพระเนรก็ไม่ได้ใครก็ไม่รู้เพราะตกคนแล้วพบแล้ว ตั้งสัญญาฐานแต่วันนั้นสาธุพุทโธธโมสังโฆพุทธเจ้าแต่ฟังก่อนฟังนี่ก็ดี ตั้งแต่นี้ไปข้าพเจ้าจะใจสารใจมั่นชีวิตสังขารได้คืนมาแล้วเพราะบุญ อำนาจพระพุทธธรรมสงฆ์ทำคุณงามความดีแต่วันนี้ตลอดเมื่อสิ้นชีวิตไม่เลิกละเสียแล้ว เพราะเห็นอำนาจของบุญดีอย่างนี้ตายวันหนึ่งคืนหนึ่งคืนมาได้ ไม่มีหรอกโลกนี้มีเห็นแต่ว่าไปแล้วไม่กลับหลับแล้วไม่ตื่นพูดแล้วไม่มีนี่พ้นทางนั้น นี่ข้าพเจ้าคืนมาได้เพราะบุญ นอกจากบุญแล้วไม่มี นั่นแหละ พอดีกระดูกกระดิกก็ลุกขึ้นนั่ง มันแจ้งเป็นวันใหม่แล้วนะ6 โมงเช้า 6:30แล้ว พอลุกขึ้นนั่งโยมพูดกันว่าจะเผาจะฝังเท่านั้น ตกใจกลัวผีนะ <laughs> ก็โยมก็แล้วจะวิ่งกระโดดศาลาเข้าบ้านคนแก่ก็มีหนุ่มก็มี อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปฉันแก่แล้ววะ รอสันก่อน คนแก่พูดคนหนุ่มนะ โยมที่วัด ครูบาไปไหนสบายดีบ่สบายดีโอ้ยใจหายหมด กลัวผีครูบาเลย ตายแต่มือเศร้าว่านนี่ขึ้นมาได้ไปจังไดมาจังได เล่าเหตุการณ์เขาฟังโอ้ นี่เอาอาตมาตัวอย่างระยอมท่าน นี่บุญเก่าและบุญใหม่รักษาไว้เป็นอย่างนี้ ร่างกายสดชื่นตามเดิมเขาว่า รูปคำอบอุ่นอยู่แต่ไม่มีลมเขาออก นอนสบายอย่างธรรมดา นอกนั้นวันหนึ่งคืนเห็นแต่มันของเน่าออกมาแล้วจมูกเนาะ ไรจมูกแล้วของเน่าแม่นบ่ เหม็นแล้วเลย วันหนึ่งคืนหนึ่งมีกลิ่นเหม็นแล้วอันนี้ไม่เป็นไรพอสดชื่นตามเดิม รูปคำอะไรก็อบอุ่นอยู่ แต่ไม่มีลมเขาออกนี่แหละบุญรักษาเป็นนั่นแหละข้อสำคัญ นี่เห็นอำนาจของบุญเป็นอย่างนี้ ให้ผลเป็นสุขอย่างนี้สมเยี่ยมอย่างพระเจ้าว่าทุกโขปุญญสาอุจโย การสะสมไว้ซึ่งบุญนั้นนำมาซึ่งความสุขความเจริญเด้อพระเจ้าว่า อย่าพาเป็นที่การสะสมบุญไว้ให้มาก บุญนั้นจะพาเราข้ามโอคาสงสารไปพระนิพพานเป็นแล้วหมดทุกข์ท่าทุกโทษภายน้อยใหญ่นมตะสงสาร นั่นแหละจงสะสมไว้เป็นเพื่อนสองเป็นคู่ครองที่ตามรักษาไม่ปะทิ่ม นี่ข้อสำคัญ นอกนั้นไม่มีอะไรหรอกมาพักผ่อนหาร้อนอาศัยชั่วคราว สมบัติภายนอกเข้าของเงินทองเลือดสวนไรนา สามีภรรยาปู่ย่าตายายก็เลยเป็นสมบัติภายนอก ย่นเข้ามาภายในธาตุสีน้ำลมไฟที่ตัวเราเนี่ยก็เป็นสมบัติภายในตัว ย่นลงแล้วก็เป็นอื่นเสมอเป็นอื่นทั้งนั้น อื่นเพราะแก่เก็บตายใช่ไหมเล่า นั่นแหละจะเยียวยาอย่างไรก็ไม่อยู่ ใช่ไหมเล่า นั่นแหละทำไรทำนาค้าขายอยู่กินรับนอนแต่แล้วก็อื่นอย่างนั้นอื่นเพราะแก่เพราะเจ็บเพราะตาย นั่นแหละข้อสำคัญทุกท่านจง ภาวนาดูให้ไปเห็นทุกวันคืนทุกลมหายใจออกไปไหนมาไหนก็โอ้ เรามาอยู่กับคนอื่นเนาะ อื่นอนิจจตาไม่เที่ยงเพราะมันแก่ อื่นทุกขตาเพราะมันตาย เป็นทุกข์อื่นอนัตตาไม่ใช่เขาไม่ใช่เราเพราะแก่เจ็บตายถ้าเห็นอย่างนี้ เมื่อเห็นเป็นอย่างนี้ เราจะได้ไม่ประมาท ต่อชีวิตสังขารน้อยนิดเดียว นะไม่นานดอก อย่างนานก็70 ปี 80 ปี 80 หรือ 90เท่านั้นแหละ หลวงปู่ขาวว่านานที่สุด96 ปีหมดเลย หมดเลย นั่นแหละ หมดไม่มีอะไร นี่แหละเราทุกท่านว่าหลวงพ่อก็ เกิดพ.ศ. 2465 ปีจอเดือน 3วันเสาร์วันนี้วันเกิด เดือนนี้แหละเดือนเกิดครบรอบพอดี70พอดีปีนี้ นั่นแหละ แต่แล้วก็ไม่เห็นอะไรหนอที่ช่วยเหลือที่สังขารต่อไปได้ลูกๆหลานๆญาติจิตใจเหตุความจิตใจกันทำบุญครบรอบเดือนเกิดดีเกิดเห็นก็ดีมากเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะพอใจรับพอใจให้ทำ นั่นแหละขอให้ผลเป็นสุขสุขโขปุญญาสาวจโยน การสะสมซึ่งบุญนั้นนำมาซึ่งความสุขความเจริญ ทางชาติในชาติหน้าปุญญังสุขขังชีวิตสังขยมิ แม้สังขารร่างกายจะหมดสันตติเที่ยงสืบต่อลงสู่สภาพความแตกดับแล้วนั้น เจ้าตัวคือใจใจคือตัวเรามาใส่เขาด้วยความประมาทสะสมแต่บุญอยู่เป็นนิดไม่เลิกละ นั่นแหละ แต่กายทลายขันแล้วปุญญานิ ปรโลกัสมิงปฏิทานติปรินัง บุญนี่เป็นปุญญาสังขาร อย่างต่ำ จะได้มนุษย์สมบัติอีกอย่างกลางสวรรค์สมบัติ พรหมโลกสมบัติอย่างสูงที่สุดวิมุตติพ้นคือพระนิพพานเป็นที่ไปเบื้องหน้า อย่างต่ำพระโสดาผลสัตตุปรมาตเจ็ดชาติ หมดทุกโทษอย่างกลางกุลังกุละพระโสดาผล อย่างกลางเอกพิธีพระโสดาผล อย่างกลางอนาคามีผลอย่างสูงที่สุดวิมุตติพ้นอรหันตผล ตัดสังโยชน์10ปัจจัย10หมดจากจัดอำนาจของบุญ เป็นเครื่องสังหารกิเลสทุกประเภทน้อยใหญ่กรรมตัวช้าละมกก็สังหารไปหมดสิ้นไม่เหลือ นั่นแหละ ไม่มีอะไรหรอกศาสนาพุทธนิยมชมชอบตั้งแต่การสะสมบุญทางนั้น บวชเป็นพระเป็นเณรก็บำเพ็ญบุญให้เกิดมีขึ้น บุญเป็นมรรคเป็นเครื่องส่ง นำจิตเข้าสู่ความสงบได้คณิกะสมาธิอุปสมาธิอัปปนาสมาธิอันนั้นเป็นผลบุญเกิดขึ้นจากบุญทั้งนั้น นี่ข้อสำคัญมันหมายจงสะสมไว้ อย่าได้ขาดอย่าประมาท อันนี้โอ้ ไปปิกะปีก่อนไปอินเดียนะ โอ้ไปที่ตรัสรู้ก่อนนะเจ้า เข้าไปเหมือนไปถึงบ่อน้ำเย็นสลาเด่น ปิติเกิดขึ้นน้ำตาไหล ยืนน้ำตาไหลแต่ผมเลาะพระให้วะ นั่งต้นโพใหญ่จิตสงบเลยรวมใหญ่ โอ้เห็นรูปพระเจ้าเต็มโลดต้นโพเท่ากับริมมือขาวจ้าทีเดียว พูดเลยที่นี่เป็นที่ตรัสรู้พระเจ้าทั้งหลาย นั่นแหละ 3,584,292 พุทธเจ้าตั้งแต่มาตรัสรู้ทางนี้ นี่ทางนั้นเข้านิพพานแล้วนั้น นั่นแหละโอ้เราไปอยู่ในหนอพระเจ้าตรัสรู้ทั้งหลายเหล่านั้น โดยมากไปอบายนะไปอบายส่วนมาก นั่นแหละมาศาสตร์นี้ผมนี่จะได้พบปะ นั่นแหละจะมาอีกข้างหน้า10 องค์ก็มานี่ว่าอย่างนั้น ท่านมาแต่ไกลคนหิวโหยอย่าได้ปาดอย่าได้ขาด กราบไหว้เอาบุญให้พอเสียนั่งภาวนาบูชาบุญพอเสียว่าแล้วก็ดับวัดนั้นอุโบสถ ไปที่ตรัสรู้เป็นอย่างนั้น ไปที่ ปฐมเทศนาพระราศีก็เป็นอย่างนั้น ไปที่คันธกุฎีเขาคิชกูฏก็เป็นอย่างนั้น ไปที่ พระมหาสมุทรเข้านิพพานเป็นอย่างนั้นนาลันทา ไปวัดเชตวันก็เป็นอย่างนั้นที่ประสูติก็เป็นอย่างนั้นที่ปรินิพพานก็เป็นอย่างนั้นปิติเกิดขึ้นน้ำตาไหล โอ้ละเริงมาเทิงได้เจ้าเอ้ย นั่นแหละ วันสุดท้าย14จะกลับบ้าน วัดเชตวัน วัดเชตวันอยู่กลางทุ่งนะสูงสูงดอก กุฏิพระเจ้าสามหลังอยู่กลางบริเวณวัดสามหลัง มูลอิฐนี่อยู่ไม่พังเพนะ นอกนั้นอยู่เรียบวัดกุฏิสาวก กุฏิพระ องคุลิมานนะมนไปอย่างนี้มนรูปอย่างนี้ ลูกอิฐไปไม่เหม็นหมูนะมนรูปโอ้ชื่อเสียงก็เหม็นหมูนะ กุฏิพระสารีบุตรโมคคัลลาก็มีแกเป็นอย่างนี้ กุฏิสิวลีก็เลยก็เลยต่างหมู่แต่กุฏิพระองคุลิมาน พอขึ้นรถแล้วพระแขกพูดได้หมดภาษาใดพี่น้องมองไปข้างหน้านู่น ห่างไกลจากวัดไป ระยะที่ลานมันเขาเรียก บึงน้อยสองแห่ง บึงน้อยไม่น้อยเท่าไหร่นะ ทำนาก็คงจะได้200-300 เกียนนั่นแหละ แห่งนั้นพระเทวทัตจมลงนะพี่น้องแห่งโน้นนางจิงจิมาริกาจมลง สองแห่งนี้ ศาสนาฮินดูอิสลามซิกมุสลิม บาปของพุทธดอก ของศาสนาพุทธเราไปทำไร่ทำนาปลูกบ้านกินไม่กลัวทำไป รัฐบาลปล่อยฟรีใครสามารถดีเด่น ไปทำไร่ทำนาเข้ากล้าปลูกวันนี้พรุ่งนี้ตาย ต้นไม้ยืนตัววันนี้2-3 วันตายหมด คนจะท้ายคนไปตั้งเรียนตาย นะหนีทันก็ทันทันก็ตายนอนตายไปเลย ไหลตายโดยไม่มีความหมาย นั่นเขาว่าเป็นอย่าง อันนั้นสองแห่งเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวนี้ปล่อยฟรี ใครๆก็ไปไม่ได้ ไปก็ตายอยู่ที่นู่น อันนี้ ถูกต้องตามพระที่ว่าทุกโขปาปัสสะอุจโย การสะสมซึ่งบาปนั้น นำมาซึ่งความทุกข์เร่าร้อน ทางตนและคนอื่นทางสันสัตว์หน้า ทุกขติวินิปาตะนิยังปัสติเมื่อแตกตายสลายขันแล้วบาปนั้นเป็นของร้อน เป็นของสกปรกหนักนำดวงจิตของบุคคลไปสู่ทุกขติบาตนรกแปลกเสื้อกายเสือสารแน่นอนไม่ต้องสงสัยโอ้ถูกต้องวะ นั่นแหละนำมาถึงความทุกข์ร้อนทางตนคนอื่นเป็นอย่างนั้นตามเขาพูดฟังนะมองเห็นสวยตา นั่นแหละที่ไป ที่คนบุญน่ะเข้านิพพาน ที่ประสูติที่ตรัสรู้ ปฐมเทศนาคันธกุฎีนานันทานิพพานพระสารีบุตร ไปนิพพานที่บ้านเกิด ที่ปรินิพพาน วัดเจตวัน วัดเวฬุวันเข้าไปแล้วแม้ สถานเรานั่นนะ เรานี่มีแล้วพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์น้อยอยู่ที่ใจ เข้าไปหาแร่ใหญ่สถานนั้น แร่ใหญ่ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นิพพานที่นั่น ของดีคุ้มกระจรที่นั่น เราไปหาโอ้ยละเริงบันเทิงเล่ากันว่าเราเดินทางไปเท้าแดดร้อนๆหิวโหยกระหายน้ำ ไปถึงระหว่างทางต้นไม้ใบดกผงหนาบ่อน้ำสลาที่นั่นเย็นแวะเข้าไปอาบน้ำกินน้ำพักร่มไม้นั่งนอนสบายนั่นแหละเป็นอย่างนั้นนะสถานนั้นโอ้ใครๆออกปากว่าโอ้ยหลวงปู่รู้เป็นประธาน ถ้าเป็นอย่างบ้านเมืองเรานะจะมาจำพรรษาทุกแห่งตายที่ว่าใครก็ว่าอย่างนั้น มันล่าเริงมาเติมอิ่มอกอิ่มใจปิติเกิดขึ้น แน่นใจโยมก็เหมือนกันคนกรุงเทพ นั่นแหละมันเห็นเป็นอย่างนั้นโอ้เป็นอย่างนี้แน่นอนสำคัญ นั่นแหละเป็นอย่างนี้พวกเราจะเป็นชาวพุทธหวังความบริสุทธิ์ทุกคนนะ ก็จงอย่าพึ่งหวั่นไหว ต่อโลกธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีลาภมียศสรรเสริญสุขเสื่อมลาภเป็นยศเป็นทุกข์สุขของนินทา คือแก่เก็บตายหลับ เป็นธรรมดาไปไม่พ้น เมื่อไปมาพ้นแล้วทุกคนผู้สนใจความดี จงสะสมบุญไว้ให้มากนั่นแหละอันศีลภาวนา สะสมให้พอเป็นสมบัติของเราแท้แน่นอนนอกนั้นไม่มี อันนี้เท่าที่ได้ประพฤติปฏิบัติมานี่นะ ตั้งแต่90บวชเริ่มแรกพ.ศ. 2490ออกบวชนั่นแหละ แล้วก็สะสมบุญตั้งแต่ปีนั้นมาตลอดถึงปีนี้ ก็รู้สึกว่าเป็นบุญทุกระยะเดินจงกรมนี่เป็นบุญใหญ่นะโอ้บุญใหญ่จริงๆเดินจงกรม ยืนภาวนาก็เป็นบุญใหญ่ ไหว้พระสวดมนต์ก็เป็นบุญใหญ่ นั่งสมาธิก็นอนผ่อนหันเป็นบุญใหญ่ พิจารณาธาตุขันธ์น้อมลงสู่ตรักเห็นแจ้งประจักษ์ทุกเมื่ออนิจจตาไม่เที่ยงทุกขตาเป็นทุกข์อนัตตาไม่ใช่เขาไม่ใช่เราก็เป็นบ่อนฐานที่เกิดของปัญญาดีเลิศประเสริฐแท้ นั่นแหละทางสี่สมถะเดินยืนนั่งวิปัสสนาคนขั้วธาตุขันธ์ อันนี้เป็นบุญกุศลใหญ่อันนี้เลิศประเสริฐแท้ฉะนั้นเราทั้งหลายควรสะสมให้พร้อมอยู่เป็นนิจ อย่าให้ขาดตกบกพร่อง อันนี้เป็นสมบัติของเราแท้แน่นอนนอกนั้นไม่มีหรอก เท่าที่บวชมาเนี่ยนรกก็เห็นนะก็ที่เห็นเพชรบูรณ์สวรรค์ก็เห็นธรรมกองเพลข้างหนึ่งข้างสองเห็นอยู่ถ้ำเป็ดผู้เหล็ก สองข้างเห็นสวรรค์ นั่นแหละเห็นเปรตเห็นผีโต้ย อยู่ทั่วทุกแห่งนะพระตายเป็นเปรตก็มี มนุษย์ ประพฤติไม่ดีก็เป็นเปรตเป็นผีทั่วทุกแห่งนะโปรดเราได้ก็มีไม่ได้ก็มีนะ เปรตทั้งหลายผีทั้งหลายเลย พวกถือผีตายเป็นผีที่ทำเปรตโปรดไม่ได้ นั่นแหละวัดจะเข้าพระเจ้ามนุษย์ตายเป็นเปรตโปรดไม่ได้พวกนี้นั่นแหละบวชมานี่พระเนจรเป็นสถานที่ต่างๆเห็นหลายอย่างหลายประการนะเป็นสร้างก็มีเป็นเสียก็มีเป็นญาติพี่น้อง บางแห่งไปภาวนาเสียมานั่งเฝ้าคืนอย่างหลงนะตัวร้องก็มีมาว่า เอ้ย หัวใจยึดข้อหอยมันญาติ นั่นแหละ บางแห่งเดินกรม3 ทุ่มสร้างก็มาทุงผง มาก็อนุโมทนาส่วนบุญ นั่นแหละเป็นญาติพี่น้องพระก็เป็นเปรตหลาย พระทุศีล พระไม่มีศีลกินก็แรงแกงร้อนกินลาบดิบลาบนายกินสุรายาเมา สุรานารีทุกอย่าง นั่นแหละล้วนเลยเป็นเปรตทั้งนั้นโอ้ไปเห็นแจ้งหรอทำจำปาหลายไปโปรดเอาได้ทำพระกำเนิดโปรดเอาไม่ได้ เพราะเขาไม่มาหาเขากลัว ถามแล้วแต่ว่าล่วงสิกบฏที่ในน้อยใหญ่ กินข้าวแรงแกงร้อน เล่นสีกลมสีกานาลี เล่นโบกเล่นไพ่ก้งไก่ให้โลทุกอย่างกุดินฟันไม้ทุกเงินไม่ทองถามเขาแล้ว กินเหล้ากินยาทุกอย่างล้วนจะเป็นเปรตทั้งนั้น พระตายเป็นเปรตทั้งหมดเจ้าเอ๋ย เห็นแล้วก็สิ้นสงสัยโอ้เป็นอย่างนั้น นั่นแหละบวชมานี่เห็นหลายอย่างหลายประการ ด้วยอำนาจการที่เจริญเมตตาภาวนา เจริญธรรมไม่ลดละก็ส่งผลให้ นั่นแหละทั้งที่ก็โง่เขลาเตาตุนสกุลเตานา ไม่ศึกษาโรงเรียนเรียกแต่ควาย25ออกไปบวชอ่านหนังสือไปตัวเอาว่าได้ป.4 พระเดชบวช ว่า นั่นแหละบวชมาแล้วก็โอ้ทำไหนสิดีเนาะก็ตั้งใจทำความดีมาเลย ไม่ลดละ เจริญสมถะวิปัสสนามาเป็นนิจตั้งแต่นั้นมา นั่นแหละก็พออยู่พอกิน ถ้าไม่ดีถ้าไม่เป็นบุญแล้วก็คงจะตายแต่นานแล้วนะข้างศาสนาไม่ได้อาศัยบุญเก่าและบุญใหม่ต่อเติมเสริมสร้างรักษาบันดาลให้มีอายุมั่นขวัญยืนมีสติปัญญามีในศาสนาพุทธได้ และตัดกระแสธรรมของโลกได้โอ้96 97ไปอยู่บ้านหนองบัวพลสว่างผู้ไทยนะสวยงามผู้ไทยสาวผู้ไทย อยู่เขา3 ปีโอ้ยน้ำมันแมวเจ้างามผู้เปิ้นเวินเขาเหลียงเปิ้นเวินพูดงาม ทุกวันละตอนเช้าแล้วตอนเย็นก็มีตอนเช้าก็มีเที่ยงวันก็มีมาหาละสองคนสามคนผู้สาว มาอะไรโอ้ยครูบาครูบามาพูดกันละพูดอะไร คอยอยากได้เจ้าไปโผสัตว์อ้าว มาสั่งวางกันเลย ว่าอย่างนี้นะครูบามักเจ้าเจ้าเว่าเป็นนี่เพื่ออะไร ไปเป็นโผคือพระหังพระมีนะโอ้ยมักอีดีมักอีดีคอยก็มักมู่เจ้าคือกันเนาะท่าน เอาสิบอกบ่ตัวมีตัวมีตัวเราท่านเอา อยากได้ไปโผให้โผ เฮ็ดผัวโผนะเฮ็ดโผ โอ้คอยก็มักนี่ท่องในอุ้งลูกเองเด้ง ให้อยู่ไปอีกจัก50 ปีเลยพ่อแม่มีได้ มีได้ มีไปไม่มีได้ไปไม่ได้ มันก็เท่าเท่าแหละคนว่ามีเท่าดอกแม่ คนบุญคนศีลธรรมเท่าบ่เป็น นั่นแหละมีได้มีแต่เอาทั้งนั้น เมื่อใดก็มีแต่มีได้มีแต่เอาทั้งนั้นโอ้ย ตัวก็เวียนหน้าเวียนหลังเสนอ ว่าก็เมื่อถามตัวเองนี่แหละ ถ้าเราหลงไปตามคำพูดเขานะ รูปร่างสันฐานงามมันก็มาจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายของที่ไร ไม่นานก็หลอกลวงได้อีกถ้าหลงไปตามเขาเราก็คนโง่หาปัญญาวิชาความรู้สอนตนไม่ได้ถ้าอยู่กับเขามันเข้ากับหมาขี้เลื่อนเข้าตัวนะ นั่นแหละเขาเหยียดย่ำคอลงเหมือนกับหมาไม่ดี ถ้าเราไม่หลงไปตามคำพูดเขานะตั้งใจบำเพ็ญคุณงามความดีเขาก็สรรเสริญท่านแหละ มนุษย์นักคุณความสรรเสริญจะเอาอะไรเอาไม่หลงตามใครนะ ไม่ใช่ของดีหรอกเขามีแต่ของปลอมหลอกลวงเท่านั้น เขาก็สมบัติปลอมเราก็ปลอม นั่นแหละ มันมีปัญญาสอนตนอย่างนี้ทุกวันนี้นะไปเยี่ยมยามสาวรุ่นนั่นนะ ลูก4 คน 5 คน 6 7 คนก็มี ตายแล้วก็หลายยังอยู่ก็หลาย ได้ทราบข่าวครูบาอาจารย์ทามาว่าแล้วผู้ไทยเหม็นพี่น้องก็มุกห่อดีนะใส่บาตร ไปมาป้อนบาตรมักลูกมาใต้ฝาลงหอดเท่าน้อยก็ยังไม่ถึงแต่ผู้ว่าเท่านั้น ตัวซองมึงเลย ซองมึงโอ้นมก็เหี่ยวก็ แม่ นมเหี่ยวหมดเนาะท่านท้องน้อยก็เหี่ยว อันไหนก็เหี่ยวท่าน มันเป็นอย่างเหี่ยวโอ้ยเจ้า อันนมโผก็ดึงแน่ท่าน ลูกก็ดูดกินแน่มันก็เหี่ยวคนละท้องน้อยออกลูกหลายคนมันก็เหี่ยว อันไหนก็เหี่ยวหมดแล้ว ผู้บา เว้าแล้วว่าแต่50 ปี 40 ปีแล้วนั่งนมคือเก่าอยู่ท่าน บ่แป้วจักหน่อยคนละนี่แล้วเขามีปัญญา เขามีปัญญาได้ของดีเลยโตคนโง่เอาในวัดที่เอามันเอามัน บาดมันเอาคอยเจอมันแท่ดับผมกินหนาบ่ซะว่าเฮ้ยผู้ไทย นั่นแหละ เอาของปลอมมาอย่างนั้น นี่แหละถ้าผมมีปัญญา อาศัยบุญเก่าบุญใหม่อบรมมา สติปัญญาอบรมว่าแต่ตัดก่อนสัตว์ นั่นมาตัดกระแสวัฏสงสารไม่หลงไปตามอิทิโยมานได้ หลอกยังไงก็ว่าหลงไปตามมั่นอย่างนั้นนี่ปัญญาสอนตนเปิดเสมอ นี่แหละข้อสำคัญอบรมไว้ ทานศีลภาวนา เป็นบ่อที่เกิดของบุญกุศลของงามความดีควรสะสมไว้ เป็นพระเป็นเณรก็ดี ทีนี้เราเข้ามาทานกาย เดินจงกรมยืนภาวนา ไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิ อดนอนผ่อนอาหาร พิจารณาธาตุขันธ์ นำสู่ไตรลักษณ์ บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เอาบุญ มีแต่บุญทั้งนั้น ทำเวลาใดได้ทั้งนั้นบุญ มีแต่บุญทั้งนั้น แต่ได้ว่าบุญ โอ้ เมื่อจิตสงบลงไป เห็น โอ้ บุญเป็นตัวขาวๆ ครึ่งหนึ่งขาวครึ่งเหลืองนะ ความสุขสบาย นั่นแหละบุญมันเกิดขึ้น จากผลรายได้การเจริญธรรมเป็นอย่างนี้ อันนี้ข้อสำคัญมันหมาย ฉะนั้นข้าพเจ้าเองนะ มอบกายถวายชีวิตพรหมจรรย์หลายครั้งแล้วบวชมัน เพราะเห็นความอัศจรรย์เกิดขึ้นทุกหลายหลายอย่างหลายประการ ฉะนั้นจึงไม่หวั่นไหว ใครจะว่าอย่างไรก็ไม่ตื่นเต้นไปตามท่าน หลงตื่นเต้นเป็นตั้งแต่ผู้ทำความดีนะ ผู้ทำความดีตื่นเต้นหลงไปตาม หลงไปตามเพราะอยากได้ดี พอใจประพฤติปฏิบัติด้วย ผู้ทำดี ส่วนผู้ไม่ทำดี โอ๊ย มันจะเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ เป็นนายกผู้นำชาติตามเถอะ เงินกองสูงเมฆก็มาอัศจรรย์หวั่นไหวอะไร มีหินะสมบัติภายนอก ไม่ประเสริฐเลิศเหลือไหน มีหนำสังหารตัวตายข้างโลกอีก จมไม่มีสิ้นดี นั่นแหละลืมตนทำตัวได้ อันนี้ข้อสำคัญ นั่นแหละ วันนี้เราท่านทั้งหลาย ทั้งพระเณรเถรชี อุบาสกอุบาสิกานะ ใกล้ไกลมาปรารภถึงการทำบุญ ทำบุญครบรอบของหลวงพ่อนี่แหละ โอ้ ได้ 70 ปีเนาะ <laughs> โอ้ย เฒ่าไวเนาะ นี่เฒ่าเร็วเว้ย ดันไว้ว่า 69 69 บ่ฟังนะคนหมู่นี้ ยังว่า 70 70 ยังอยากให้ตายไวคือว่า <laughs> ก็ดีเหมือนกันเนาะ แต่ว่าให้ตื่นตัว ไม่ประมาทเนาะ ไม่นอนใจ รีบเร่งสะสมอริยทรัพย์บุญกุศลใส่ตนไว้ จะได้เป็นเพื่อนสองเป็นคู่ครองนำดีไปพ้นทุกข์คนเบื้องหน้า อันนี้ข้อสำคัญมันหมายท่านทุกท่าน ผู้ตั้งใจใฝ่ฝันเชิดชู อยากให้หลวงพ่ออายุมั่นขวัญยืนก็สาธุการ ยินดีด้วย อยากได้ถึง 10,000 ปีนะเจ้า อยากได้ถึง 10,000 ปีเนาะ ถึงหมื่นกับพันปีก่อนเนาะ พอทำคุณงามความดี เป็นผู้นำของพวกเจ้าทั้งหลาย นั่นต่อไป อันนี้ข้อสำคัญ แต่แล้วก็บุญกรรมจะส่งให้เพียงใดเนาะ ปีนี้ 70 ปี รู้สึกว่าอ่อนเพลียแล้ว อ่อนเพลีย สัญญาความจำก็ลดไป ลดไปนะ โอ้ อันนี้ก็ไปทุกตามสังขารเนาะ อนิจจตาไม่เที่ยง สังขาร สัญญาจำหมายก็ไปนั่น ฉะนั้นทุกท่าน ตอนนี้ไปจงตั้งใจบำเพ็ญกุศลวัตรให้เกิดมีตนทุกท่านนะ ปลุกเสกตน บำเพ็ญพุทโธธัมโมสังโฆ ปลุกเสกตนให้เป็นคนดี หนีทุกข์โทษภัยน้อยใหญ่ ฉะนั้นอาตมาเองก็ไม่มีอะไรนะ ความนาจคุณพระศรีรัตนตรัยแก้วทั้งสามประการ บุญกรรมสะสมมาแต่ภพก่อนภพนี้ก็ดี ขอแบ่งส่วนให้จงเป็นนโยบายปัจจัยของท่านทั้งหลาย ทั้งพระเณรเถรชีทุกท่านก็ดี อุบาสกอุบาสิกา จงได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืนทุกท่านนั้นเทอญ เอวัง